เมนูวันนี้นะคะก็จะเป็นเมนูบ้านๆก็คือข้าวผัดไข่นั่นเองนะคะ เราจะทำให้ข้าวนี้เป็นข้าวสีเหลือง เดี๋ยวมาดูกันนะคะ โอเคนะคะ เราก็ได้เตรียมส่วนผสมหั่นอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็แยกไข่ขาวกับไข่เหลือง ส่วนไข่เหลืองนะคะ เราก็มาคลุกข้าวนะคะ ซึ่ง ข้าวนะคะเราจะใช้ข้าวเย็นนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะเอาไข่ขาวนะคะ ลงไปผัดก่อน ว้าว นี่นะคะ เราก็ผัดเรียบร้อยแล้วก็ใส่ในถ้วย แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมาผัด ต่อไปเลยนะจ๊ะ ก็ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ให้มันแห้งหน่อยเนาะ โอเคมันแห้ง ข้าวผัดนะคะ ควรที่จะเลือกผักที่มันหลากสีนะคะ มันจะทำให้ดูแบบน่าทานมากขึ้น ตามด้วยหมูนะคะ เราผัดให้มันเกรียมๆเหมือนกันเนาะ จะได้หอม แล้วก็ข้าวผัดของเราจะได้ไม่แฉะมากเกินไป จากนั้นนะคะ เราก็จะเติมซีอิ๊วขาวใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็ตามด้วย
น้ำมันหอย
น้ำมันหอยที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ว้าว ส่วนใหญ่นะคะ อาหารที่เราทำก็จะมีเครื่องปรุงหลัก2อย่างนี้นะคะ สีสวยมาก ใส่ข้าวที่เราคลุกไข่เหลืองลงไปนะคะ จะสังเกตได้ว่ามีสีสวยมากๆเลย งั้นเราก็จะผัดค่ะ ข้าวนี้เป็นข้าวเย็นนะคะ เราต้องใช้ข้าวเย็นเนาะ จะสังเกตได้ว่าข้าวของเรานะคะ ก็จะออกเป็นสีเหลืองนะคะ ว้าว ตัวนี้ถ้าเราไม่ใส่หมูนะคะ มันก็สามารถทำเป็นเจได้เนาะ
ใช่
แล้วทำให้เรากินกับข้าวเจได้อย่างอร่อยมากขึ้นนะคะ ก็แค่ไม่ต้องใส่หมูเท่านั้นเอง นั้นนะคะ ตามด้วยไข่ขาวที่เราผัดไว้ก่อนหน้านั้นนะคะ ผัดลงไป แล้วก็ แตงกวานะคะ เราจะใส่ทีหลัง หรือใครมีผักชีต้นหอมก็ได้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้อยู่ช่วงกักตัวเนาะ อาหารสดไม่ค่อยจะมีสักเท่าไหร่ เราก็เลยใช้แตงกวาแทนนะคะ
ด้วยครับ
ตามด้วยพริกไทยดำ งั้นเดี๋ยวเรามาดูนะคะ หลังจากที่เราจัดจานเสร็จ นี่นะคะข้าวผัดของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วข้าวก็จะออกเป็นสีเหลืองนะคะ ดูน่าทานมากเลย ลองไปทำตามกันนะคะ